คำศัพท์ HSK สอง ระบบใหม่ part ที่ สามสิบ คำที่ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หกร้อย สำหรับคลิปนี้จะเป็นคำศัพท์ HSK สอง ใน HSK ระบบใหม่ ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คำ โดยในแต่ละคลิปจะแบ่งออกเป็น ยี่สิบ คำ คำศัพท์แต่ละคำจะประกอบไปด้วยตัวอักษร พินยิน คำแปล เสียง และยังมีประโยคตัวอย่างด้วยค่ะ ขอแวะขายของนิดนึงนะคะ ตอนนี้ช่อง hao de Channel เรามีชีตรวบรวมคำศัพท์ HSK ระบบใหม่สำหรับ HSK หนึ่ง และ สอง โดย HSK หนึ่ง มี ห้าร้อย คำ และ HSK สอง มี เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คำ แต่ละคำศัพท์จะมีการแบ่งแยกประเภทคำด้วยสีต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้จำคำศัพท์ได้ดีขึ้น รวมถึงประโยคตัวอย่างต่างๆ ที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ ได้ถูกรวบรวมเอาไว้ในชีตเหล่านี้แล้วค่ะ ชีตคำศัพท์ HSK หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท และ HSK สอง สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ค่าส่ง สามสิบ บาท สั่ง สอง เล่มส่งฟรี ใครที่สนใจสั่งก็แอดไลน์มาที่ แอท hao de ได้เลยค่ะ และตอนนี้เราไปเรียนคำศัพท์ HSK ระบบใหม่กันต่อเลยค่ะ ชีเป่ย ชีเป่ย ตะวันตกเฉียงเหนือ คำนี้ไม่มีในระบบเดิมนะคะ ชีเป่ยมาจากคำว่า ชีที่แปลว่าตะวันตก เป่ยแปลว่าเหนือ หรือว่าทิศเหนือ รวมกันเป็นชีเป่ยก็คือตะวันตกเฉียงเหนือ หรือว่าทิศตะวันตกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยค在中国西北，冬天的时候经常下雪。在中国西北，冬天的时候经常下雪。在中国西北，冬天的时候经常下雪。ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน ตอนฤดูหนาวมักจะมีหิมะตก คำว่าจ้ายในประโยคนี้เป็นคำบุพบทนะคะ แปลว่าที่ ใน ทาง จงกัวประเทศจีน จงกัวซีเป่ก็คือตะวันตกเฉียงเหนือของจีน หรือว่าภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีน ตงเทียนแปลว่าฤดูหนาวฉือโฮแปลว่าเวลา ช่วง ตอน ตงเทียน的时候ก็คือตอนฤดูหนาว จิ้งฉาง บ่อยๆ มักจะ下雪แปลว่าหิมะตก ซีชัน ซีชัน อาหารฝรั่ง อาหารตะวันตก คำนี้ก็ไม่มีในระบบเดิมนะคะ ตัวอย่างประโยค你喜欢中餐还是西餐？你喜欢中餐还是西餐？你喜欢中餐还是西餐？คุณชอบอาหารจีนหรืออาหารตะวันตก คำว่าจงชันหรือจะใช้จงกัวชายก็ได้นะคะ คำนี้แปลว่าอาหารจีน ซีฟาง ซีฟาง ตะวันตก ทิศตะวันตก ภาคตะวันตก คำนี้ก็ไม่มีในระบบเดิมค่ะ ตัวอย่างประโยค 西方国家西方国家ประเทศตะวันตก คำว่ากัวจ้าแปลว่าประเทศนะคะ西方国家ก็คือประเทศตะวันตก ประเทศทางตะวันตก ซึ่งหมายถึงยุโรปและอเมริกานั่นเองค่ะ คำว่าซีฟางหรือว่าซีจะพิเศษกว่าทิศทางอื่นๆก็คือ นอกจากจะหมายถึงทิศจริงๆแล้ว ในหลักสังคมศาสตร์นะคะ ก็คืออะไรที่เกี่ยวกับตะวันตก หรือว่าภาษาไทยเราแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะคะ แบบภาษาพูด เราจะเรียกว่าฝรั่งก็ได้นะคะ เช่น หมอฝรั่ง ยาฝรั่ง อาหารฝรั่ง เหมือนกับตัวอย่างข้อที่แล้วนะคะซีชันก็คืออาหารฝรั่ง หรือว่าอาหารตะวันตก หรือคำว่าซีฟางเหรินคนตะวันตก หรือว่าชาวตะวันตก ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ西方人吃饭习惯用叉子，中国人习惯用筷子。西方人吃饭习惯用叉子，中国人习惯用筷子。西方人吃饭习惯用叉子，中国人习惯用筷子。ชาวตะวันตกคุ้นเคยกับการใช้ส้อมกินอาหาร ชาวจีนคุ้นเคยกับการใช้ตะเกียบ คำว่าซีฟางเหรินนะคะ ก็คือชาวตะวันตก หรือว่าคนตะวันตก ชื่อฟ่านกินข้าวฉีกว้าน ชิน เคยชิน คุ้นเคย ย่งแปลว่าใช้ชาจื่อแปลว่าส้อมจงกัวเหริน ชาวจีน คนจีน习惯用筷子筷子แปลว่าตะเกียบนะคะ习惯用筷子ก็คือคุ้นเคยกับการใช้ตะเกียบ ซีหนาน ซีหนาน ตะวันตกเฉียงใต้ คำนี้ก็ไม่มีในระบบเดิมนะคะ มาจากคำว่าซีที่แปลว่าตะวันตก หนานที่แปลว่าใต้หรือว่าทิศใต้ รวมกันเป็นซีหนาน แปลว่าตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ หรือว่าภาคตะวันตกเฉียงใต้ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างประโยค西南地区的气候非常湿润。西南地区的气候非常湿润。西南地区的气候非常湿润。ภูมิอากาศทางตะวันตกเฉียงใต้มีความชื้นมาก คำว่าตี้ชีแปลว่าภูมิภาคนะคะซีหนานตี้ชีก็คือภูมิภาคทางตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งณที่นี้ถ้าไม่ได้ระบุชื่อประเทศก็หมายถึงประเทศจีนนั่นเองค่ะ คำว่าเฟยฉางแปลว่ามากๆ อย่างยิ่งชื่อรุ่นแปลว่าชื้น ชุ่มชื้น ซีอี ซีอี การแพทย์แผนตะวันตก การแพทย์แผนปัจจุบัน คำนี้ก็ไม่มีในระบบเดิมนะคะ ตัวอย่างประโยค这家医院拥有一流的西医专家团队。这家医院拥有一流的西医专家团队。这家医院拥有一流的西医专家团队。โรงพยาบาลแห่งนี้มีทีมผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์แผนปัจจุบันชั้นนำ ประโยคนี้ออกจะทางการนิดนึงนะคะ ซึ่งอาจจะเห็นได้ในการเขียนรายงาน การประชาสัมพันธ์หรือว่าการโฆษณา มาดูคำศัพท์กันนะคะ คำว่าจาในประโยคนี้เป็นคำลักษณะนามนะคะ แปลว่าแห่งที่医院แปลว่าโรงพยาบาล这家医院ก็คือโรงพยาบาลแห่งนี้拥有คำนี้ค่อนข้างเป็นทางการนะคะ ซึ่งมีความหมายแปลว่าครอบครอง เป็นเจ้าของ หรือแปลให้เข้าใจง่ายก็แปลว่ามีนั่นเองค่ะ ก็คือคำว่าโยที่แปลว่ามีอี้หลิวแปลว่าชั้นนำ ระดับท็อปจวนจาแปลว่าผู้เชี่ยวชาญถวนตุ้ยแปลว่ากลุ่มหรือว่าทีม 习惯习惯นิสัย ความเคยชิน เคยชิน ชิน คุ้นเคย คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน เอช เอส เค สาม นะคะ 习惯เป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยา คำนามก็จะแปลว่า นิสัย ความเคยชิน และหากเป็นคำกริยาก็จะแปลว่า เคยชิน ชิน หรือว่าคุ้นเคยก็ได้ค่ะ ตัวอย่างประโยค他读小说读成了习惯。他读小说读成了习惯。他读小说读成了习惯。เขาอ่านนิยายจนติดเป็นนิสัย คำว่า ตูแปลว่าอ่าน เสี่ยวชัวแปลว่านิยาย นวนิยาย ตูเฉิงละเฉิงแปลว่าเป็น กลายเป็น ตูเฉิงละสีกว้านก็คืออ่านจนกลายเป็นนิสัย หรืออ่านจนกลายเป็นความเคยชินก็ได้ค่ะ อีกตัวอย่างที่เป็นคำกริยานะคะ คำนี้สั้นๆ แล้วก็ใช้บ่อยๆเลยค่ะ我习惯了我习惯了我习惯了ฉันชินแล้ว ฉันเคยชินแล้ว หรือว่าฉันคุ้นเคยแล้วก็ได้ค่ะ และอีกตัวอย่างของคำกริยานะคะ他不太习惯坐公交车。他不太习惯坐公交车。他不太习惯坐公交车。เธอไม่ค่อยคุ้นเคยกับการนั่งรถเมล์ คำว่าปู่ไทแปลว่าไม่ค่อย ปู่ไทสีกวานก็คือไม่ค่อยคุ้นเคย ไม่ค่อยชิน จั่วแปลว่านั่ง โดยสาร กงเจียวเชอแปลว่ารถเมล์ 洗衣机洗衣机เครื่องซักผ้า คำนี้ไม่มีในระบบเดิมนะคะ ซึ่งก็มาจากคำว่าฉียี่ที่แปลว่าซักผ้า บวกกับคำว่าจีที่แปลว่าเครื่อง ฉียี่จีก็คือเครื่องซักผ้านั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยค这台洗衣机坏了这台洗衣机坏了这台洗衣机坏了เครื่องซักผ้าเครื่องนี้เสียแล้ว คำว่าไถเป็นคำลักษณะนามสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ ในชีวิตจริงเราจะใช้คำว่าเก่อก็ได้ นึกอะไรไม่ออกนะคะ คำลักษณะนามต่างๆใช้เก่อ ดังนั้นประโยคนี้ในชีวิตจริงก็สามารถพูดว่า这个洗衣机เครื่องซักผ้าเครื่องนี้ 坏แปลว่าเสีย 坏了เสียแล้ว洗澡洗澡อาบน้ำ คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน เอช เอส เค สาม นะคะ ตัวอย่างประโยคป้าป่าเจิ้งจ่าย洗澡ป้าป่าเจิ้งจ่าย洗澡ป้าป่าเจิ้งจ่าย洗澡พ่อกำลังอาบน้ำอยู่ และอีกตัวอย่างนะคะ我刚洗完澡我刚洗完澡我刚洗完澡ฉันเพิ่งอาบน้ำเสร็จ คำว่ากังแปลว่าเพิ่ง เพิ่งจะ หวานแปลว่าเสร็จ 洗完澡ก็คืออาบน้ำเสร็จนั่นเองค่ะ 下下ครั้ง ที คำนี้นะคะที่เราเรียนผ่านมาใน เอช เอส เค หนึ่ง ถ้าเป็นคำนามก็จะแปลว่าใต้ ล่าง หรือว่าส่วนท้าย หากเป็นคำกริยาก็จะแปลว่า ตก ลง หรือว่าเลิก แต่ใน เอช เอส เค สอง นี้นะคะเซียยังสามารถทำหน้าที่เป็นคำลักษณะนาม ซึ่งมีความหมายแปลว่า ครั้ง คราว หรือว่าที ตัวอย่างประโยค我敲了三下门我敲了三下门我敲了三下门ฉันเคาะประตูสามครั้ง คำว่าเชียวแปลว่าเคาะ ตี เช่นคำว่าเชี่ยวกู่นะคะ ก็แปลว่าตีกลองซานแปลว่าสามซานเซี่ยสามครั้งสามที เหมินแปลว่าประตู อีกตัวอย่างเซี่ยที่แปลว่าคราวหรือแปลว่าครั้งนะคะ ยืมตัวอย่างมาจากข้อสามร้อยเก้าสิบสามใน เอช เอส เค หนึ่ง ค่ะ没关系下次我们再试试ไม่เป็นไร คราวหน้าเราค่อยลองกันใหม่ คำว่า下次นะคะ แปลว่าคราวหน้าหรือว่าครั้งหน้า ซึ่งเป็นคำตรงข้ามกับคำว่าช่างชื่อนะคะ ที่แปลว่าคราวก่อน คราวที่แล้ว ครั้งล่าสุด 下雪下雪หิมะตก คำนี้ก็ไม่มีในระบบเดิมนะคะ ซึ่งมาจากคำว่า下ที่แปลว่าลง ตก บวกกับคำว่า雪ที่แปลว่าหิมะ ซึ่งมีใน เอช เอส เค สอง ระบบเดิมค่ะ ตัวอย่างประโยค看起来要下雪看起来要下雪看起来要下雪ดูเหมือนหิมะจะตก คำว่า看起来แปลว่าดูเหมือน ดูเหมือนว่าเย่าในประโยคนี้นะคะ แปลว่าจะเย่า下雪ก็คือหิมะจะตก หิมะกำลังจะตก เหมือนกับคำว่าเย่า下雨นะคะ ก็จะแปลว่าฝนจะตก ฝนกำลังจะตก นั่นเองค่ะ下周下周สัปดาห์หน้า คำนี้ไม่มีในระบบเดิมนะคะ下周มาจากคำว่า下ที่แปลว่าหลัง ถัดไป บวกกับคำว่าโจที่แปลว่าสัปดาห์下周ก็แปลว่าสัปดาห์หน้า เป็นคำตรงข้ามกับคำว่าช่างโจที่แปลว่าสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ก่อน ตัวอย่างการใช้เช่น会议挪到下周了会议挪到下周了会议挪到下周了การประชุมถูกเลื่อนไปสัปดาห์หน้าแล้ว คำว่า会议แปลว่าการประชุม หนัวแปลว่าเลื่อน ย้าย หนัวเต้าก็คือเลื่อนไป ย้ายไป下周สัปดาห์หน้า夏天夏天ฤดูร้อน หน้าร้อน คำนี้ก็ไม่มีในระบบเดิมนะคะ เป็นศัพท์ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ ตัวอย่างประโยค泰国的夏天特别热泰国的夏天特别热泰国的夏天特别热ฤดูร้อนที่เมืองไทยร้อนมาก คำว่าไทกัวแปลว่าประเทศไทยไทกัว的夏天ก็คือฤดูร้อนที่เมืองไทย และสำหรับคำว่าฤดูร้อนที่เมืองไทยนะคะ นอกจากคำว่า夏天ที่แปลว่าฤดูร้อน คนจีนยังใช้คำว่า热季热ที่แปลว่าร้อน 季ที่แปลว่าฤดูนะคะ特别แปลว่าพิเศษ มาก มากเป็นพิเศษ特别热ก็คือร้อนมาก ร้อนมากเป็นพิเศษนั่นเองค่ะ相同相同เหมือนกัน เดียวกัน คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน เอช เอส เค สี่ นะคะ ตัวอย่างประโยค我买了两条颜色相同的短裤。
我买了两条颜色相同的短裤。我买了两条颜色相同的短裤。ฉันซื้อกางเกงขาสั้นสีเดียวกันมาสองตัว คำว่าหมายแปลว่าซื้อ我买了ก็คือฉันซื้อมา ฉันซื้อมาแล้วเหลี่ยงเถียว เหลี่ยงแปลว่าสอง เถียวแปลว่าเส้น แต่ในประโยคนี้นะคะ เถียวเป็นคำลักษณะนามที่แปลว่าตัว เป็นคำลักษณะนามของกางเกง เหยียนเสื้อแปลว่าสีเซี่ยงถง เดียวกัน เหมือนกัน短裤แปลว่ากางเกงขาสั้นเหยียนเสื้อเซี่ยงถง的短裤ก็คือกางเกงขาสั้นสีเดียวกัน相信相信เชื่อ คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน เอช เอส เค สาม นะคะ ตัวอย่างประโยค我相信你的话我相信你的话我相信你的话ฉันเชื่อคำพูดของคุณ คำว่า话แปลว่าคำพูดนะคะ你的话ก็คือคำพูดของคุณ คำพูดของเธอ และอีกตัวอย่างนะคะ ยืมมาจากข้อ สี่ร้อยเก้าสิบสาม ใน เอช เอส เค หนึ่ง ค่ะ你最好别相信他คุณอย่าเชื่อเขาดีที่สุด别相信他ก็คืออย่าเชื่อเขา หรือถ้าเราจะบอกว่าฉันเชื่อเขา เราก็สามารถพูดว่า我相信他ฉันเชื่อเขา แบบนี้ก็ได้ค่ะ เสียง เสียง ดัง ส่งเสียงดัง เสียงดัง คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน เอช เอส เค สี่ นะคะ สังเกตพินยินการออกเสียง เสียง คำนี้เหมือนกับคำว่าเสียงที่แปลว่าคิด หรือว่าคิดถึง ต้องการ เอาหลักนี้ไปใช้ในการจำเสียงก็ได้นะคะ คำว่าเสียงเป็นได้ทั้งคำกริยานะคะ จะมีความหมายแปลว่าดัง ส่งเสียงดัง และยังเป็นคำคุณศัพท์ที่แปลว่าเสียงดังได้ด้วย ตัวอย่างประโยค扩音器不响了扩音器不响了扩音器不响了ลำโพงไม่ดัง คำว่าเสียงในประโยคนี้เป็นคำกริยานะคะ ซึ่งก็จะแปลว่าดัง หรือว่าส่งเสียงดัง 扩音器แปลว่าลำโพง ปู้เสียงเลยก็คือไม่ดัง ไม่ส่งเสียงดังนั่นเองค่ะ และอีกตัวอย่างนะคะ收音机开得太响了收音机开得太响了收音机开得太响了วิทยุเปิดเสียงดังเกินไป คำว่า收音机แปลว่าวิทยุ ค่ายแปลว่าเปิด เตอะแปลว่าได้ จน ไทแปลว่าเกิน เกินไป ค่ายแต่ไทเสียงเลยก็คือเปิดเสียงดังเกินไป 想到想到นึกออก คาดคิด นึกได้ คำนี้ไม่มีในระบบเดิมนะคะ แต่ก็มาจากคำที่เราคุ้นเคยก็คือคำว่าเสียงที่แปลว่าคิด เต้าที่แปลว่าถึง เสียงเต้าก็คือนึกออก คาดคิด นึกถึง ตัวอย่างประโยค我想到了一个好主意。我想到了一个好主意。我想到了一个好主意。ฉันนึกแผนการดีๆออกแล้ว คำว่าเสียงเต้าในประโยคนี้แปลว่านึกออกนะคะ好主意มาจากคำว่า好ที่แปลว่าดี主意ที่แปลว่าแผนการไอเดีย และอีกตัวอย่างนะคะเสียงเต้าที่เห็นบ่อยๆมักจะมาคู่กับคำว่าเหมเหมเสียงเต้าก็คือคาดไม่ถึงไม่คาดคิด我没想到你会骗我我没想到你会骗我我没想到你会骗我ฉันไม่คาดคิดว่าคุณจะหลอกฉัน ประโยคนี้เจอบ่อยๆในละครหรือว่าหนังนะคะคำว่าเพี้ยนแปลว่าหลอก我没想到ฉันไม่คาดคิด ฉันคาดไม่ถึง你会骗我ว่าคุณจะหลอกฉัน想法想法ความคิดเห็น ความคิด ไอเดีย คำนี้ก็ไม่มีในระบบเดิมนะคะ เป็นศัพท์ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ ตัวอย่างประโยค我喜欢这个想法我喜欢这个想法我喜欢这个想法ฉันชอบความคิดนี้ หรือแปลว่าฉันชอบไอเดียนี้ก็ได้ค่ะ และอีกตัวอย่างนะคะ ยืมมาจากข้อ สี่สิบ ใน เอช เอส เค สอง ค่ะ我的想法跟他不同ความคิดของฉันกับเขาแตกต่างกัน想起想起นึกถึง นึกได้ นึกออก จำได้ คำนี้ก็เป็นอีกคำที่เห็นบ่อยๆนะคะ ในระบบเดิมไม่มีคำว่าเสียงฉี่แต่ในระบบใหม่เพิ่มมาให้แล้วค่ะ ตัวอย่างประโยค我时常想起妈妈的这句话。我时常想起妈妈的这句话。我时常想起妈妈的这句话。ฉันมักจะนึกถึงคำพูดนี้ของแม่ คำว่าฉือฉาง หลายๆคนอาจจะเคยเห็นคำว่าฉางฉางนะคะ ที่แปลว่าบ่อยๆ มักจะฉือฉางจะมีความเป็นทางการมากกว่าค่ะ ซึ่งก็จะแปลว่าบ่อยๆ เป็นระยะ เป็นช่วงๆ เสียงฉี่ นึกถึง妈妈的这句话คำพูดนี้ของแม่ เสี่ยง เสี่ยง กับ จาก ไป หันไปทาง ไปทาง คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน เอช เอส เค สาม นะคะ ตัวอย่างประโยค 葵花向太阳葵花向太阳葵花向太阳ดอกทานตะวันหันไปทางดวงอาทิตย์ คำว่าขุยควาแปลว่าดอกทานตะวันนะคะไท่หยางแปลว่าดวงอาทิตย์ อีกตัวอย่างนะคะเซี่ยงทำหน้าที่เป็นคำบุพบทหรือว่า preposition ที่เกี่ยวกับทิศทางนะคะ จะมีความหมายแปลว่าไปทาง河水向东流去河水向东流去河水向东流去แม่น้ำไหลไปทางทิศตะวันออก คำว่าเหอ水นะคะ มาจากคำว่าเหอที่แปลว่าแม่น้ำ水แปลว่าน้ำเหอ水ก็คือน้ำในแม่น้ำเซี่ยงไปทาง ตงแปลว่าทิศตะวันออก หลิวแปลว่าไหล ชีแปลว่าไป และอีกตัวอย่างนะคะ ยืมมาจากข้อ สองร้อยหกสิบหก ใน เอช เอส เค หนึ่ง ค่ะเซี่ยงหนานโจวไปทางทิศใต้เซี่ยงจีเซี่ยงจี กล้องถ่ายรูป คำนี้ก็เป็นศัพท์ใหม่นะคะ ไม่มีใน เอช เอส เค ระบบเดิม แต่ก็เป็นคำที่เราใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวันค่ะเซี่ยงจี ย่อมาจากคำว่าเจ้าเซี่ยงจีนะคะ เจ้าที่แปลว่าแสง เจ้าเซี่ยงจี หรือเรียกสั้นๆว่าเซี่ยงจีก็ได้ค่ะ ตัวอย่างประโยค这是你的相机吗？这是你的相机吗？这是你的相机吗？นี่คือกล้องของคุณไหม หรือถ้าเราจะบอกว่านี่คือกล้องของฉัน นี่คือกล้องถ่ายรูปของฉัน เราก็สามารถพูดว่า这是我的相机แบบนี้นั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหนังสือนะคะ ตอนนี้เรามีสมุดคัดจีน และคำศัพท์ เอช เอส เค หนึ่ง สอง ในระบบใหม่ แอดไลน์มาที่ แอท hao de เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อหนังสือได้เลยค่ะ